ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ลูกอีสานแชนแนลนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับครูก๊อฟครับ นะครับ ในช่องลูกอีสานแชนแนลนะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพามาเก็บนะครับ ผักกาดหญ้านะครับ ผักหนามที่มีคุณประโยชน์นะครับ มากมายเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการเก็บนะครับ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าผักชนิดนี้นะครับ มีหนามแหลมคมเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ารสชาติของเขานี่จะค่อนข้างเปรี้ยวนะครับ สรรพคุณก็ล้นเหลือเหลือเกินนะครับ งั้นเฮากะใช้กรรไกรนะครับ ในการตัดแน่นะครับ นะครับ ผักกาดหญ้านะครับ ซึ่งผักชนิดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์โดยเมล็ดก็ได้ หรือกิ่งก็ได้นะครับ ปักกิ่งชำก็ได้นะครับ ก็ระวังแน่ละกัน เพราะว่าหนามอันแหลมคมนะครับ แต่รสชาติของเขานี่จะออกเปรี้ยวๆ นะครับ เปรี้ยวๆ นะครับ กลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีกลิ่นฉุนแหน่จักหน่อยนะครับ เหมาะกับการเอาไปกินกับพวกซุปหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ส้มนะครับ ซุปหน่อไม้นะครับ อันนี้จะกินยอดนะครับ จะกินยอด ต้องเก็บอย่างระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเก็บไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ เบิ่งว่ามันมียอด กลิ่นเขาจะออกฉุนๆ แหน่จักหน่อยนะครับ แต่รสชาตินี่ก็แล้วแต่ ผมก็คิดว่าแล้วแต่ผู้มักนะครับ แต่ว่ารสชาติมันออกจะเปรี้ยวๆ นะครับ เป็นผักกินเคียงกับพวกซุปหน่อไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆ ออกฝาดๆ แหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง นะครับ เก็บกะระมัดระวังแหน่ละกันนะครับ ผักชนิดนี้ยิ่งตัดนะครับ ยิ่งตัดกะยิ่งป่งยอดให้เฮาได้ดีนะครับ ดังนั้นตัดดูยิ่งแตกยอดดูครับ สำหรับผักกาดย่านะครับ เหมาะเลยทีเดียวกับกินกับพวกซุปหน่อไม้นะครับ ซุปหน่อไม้ส้มนะครับ เราก็เก็บยอดที่มันอ่อนๆ นะครับ ตัดเอายอดอ่อนๆ ถ้ายอดอ่อนหลายนี่มันสิออกฝาดๆ นะครับ หาเบิ่งอวบๆ นี่นะครับ ก็พอได้นะครับ นี่ครับ ผักกาดย่าครับ ไว้แต่กินกับซุปหน่อไม้ส้มนะครับ นี่ก็พอประมาณนะครับ เดี๋ยวก็สิได้ไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มเนาะ เอาพอเป็นกระใสครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์แน่นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับครูกอบครับ ในช่องลูกอีสานแชนแนล สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ